สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ กับเพื่อนๆ ที่ใครกำลังฝึก บินแบบ สาม ดี อยู่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้เก่งวันเก่งเร็วๆนะครับ เก่งวันเก่งคืนนะครับ ให้เป็นไวๆนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็คือก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำคลิป บอกวิธีขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบว่าไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ในคราวที่แล้วนะครับ ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายจุดนะครับ การย้ายจุดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ โดยหันห่างเข้า หันข้างซ้ายข้างขวา หรือว่าจะเป็น nose in นะครับ ก็คือย้ายจุดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จะย้ายไปทางซ้ายหรือไปทางขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ พอเราได้ทั้งสี่จุดแล้วเนี่ยก็คือ เราก็จะสามารถที่จะไปต่อยอดได้นะครับ เพราะว่าเรา กันได้ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าฮอจะอยู่ตำแหน่งไหนทางตำแหน่งซ้ายหรือตำแหน่งขวานะครับ เราก็กันได้หมดนะครับ ก็ในวันนี้ ผมจะมาบอกขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเป็นการหมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ มันจะมีหมุนอยู่สองแบบนะครับ หมุน rudder ซ้ายกับ rudder ขวานะครับ การหมุน rudder ซ้ายก็คือเราโยก rudder ไปทางซ้ายนะครับ พอเราโยก rudder ไปทางซ้ายเนี่ย มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ อันนี้คือเป็นการหมุนไปทางซ้ายก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เอาเอาง่ายๆดีกว่านะครับ พูดกันแบบง่ายๆเลยก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา อันนี้คือเป็น rudder ซ้ายนะครับ แล้วก็ส่วน rudder ขวานะครับ ก็คือก็จะเป็นหมุน ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น rudder ขวา ทีนี้ เราก็ต้องสงสัยแล้วนะว่า ผมจะหมุนไปทางซ้ายหรือหมุนไปทางขวาดีนะครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับ หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มไปหมุนซ้ายหรือหมุนขวาดีนะครับ ก็คำตอบนะครับก็คือเราหมุนไปทางไหนก็ได้ที่เราถนัดนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ถนัดขวานะครับ จะหมุนไปทางซ้ายนะครับ เหมือนอย่างผมนะครับ ผมก็จะหมุนไปทางซ้าย นะครับ แต่ว่าบางคนก็ถนัดหมุนไปทางขวาก็แล้วแต่นะครับ เอาทางไหนก็ได้เอาที่เรา ทำได้นะครับ เอาที่เราแบบถนัดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บทสรุปอะก็คือก็จะต้องหมุนทั้งซ้ายแล้วก็ขวาให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น normal แล้วก็ invert นะครับ เพราะฉะนั้น การหมุนนะครับ ถ้าเราถนัดหมุนไปทางซ้ายเราก็หมุนทางซ้าย ถ้าทางขวาเราไม่ถนัดเราก็ไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับ เราเลือกที่เราจะหมุนไปทางไหนก็ได้ เราจะต้องมาฝึก rudder ขวาไหม แล้วแต่เรานะครับ เราอาจจะเล่นแต่ rudder ซ้ายอย่างเดียวก็ได้ บางคนเล่น สาม ดี อย่างเก่งเลยนะครับ ก็บินแค่ rudder ซ้าย rudder ขวาก็ อาจจะมีบ้างก็แค่หมุน normal นะครับ หมุนซ้ายแล้วหมุนขวา invert อาจจะหมุนไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค เราวกกลับมาใหม่นะครับ เรื่องของการหมุนช้าๆการรอบทิศนะครับ ก็คือเวลาที่เราหมุนนะครับ เราก็จะต้องกันด้วยนะครับ ยิ่งหมุนช้าเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งยากมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการในการที่เราหมุนให้มันช้าๆเนี่ย มันก็หมายความว่าเราจะต้องกันให้ได้แปดทิศนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนปุ๊บเนี่ย พอฮอตกหัวไปทางนี้ปุ๊บ เราต้องกันได้ พอมาทางนี้ปุ๊บ เราก็ต้องกันให้ได้ ปกติเราต้องกันสี่ทิศได้อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้พอเรามาหมุนช้าๆกันรอบทิศเนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มให้หมุนเป็นแปดทิศนะครับ นะครับ ถ้าใครที่จะไป สาม ดี นะครับ การหมุนสำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องกลับมาหมุนอยู่ดี หลายคนก็สงสัยว่าผมจะมาหมุนทำไมนะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิศไม่พอนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยก็จะต้องมาหมุนเดินทางอีกนะครับ เดินทางเป็นวงกลมแล้วก็เดินทางเป็นเลขแปดนะครับ มันก็ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ต้องมาหมุน rudder ขวาอีกนะครับ หรือจะไม่หมุนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่เรา อพอใจกับสิ่งที่เราทำได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่เอาอีกแล้ว แล้วแต่บางคน บางคนอาจจะไม่ไป สาม ดี อาจจะบินแค่ hop เดินทางก็พอนะครับ แล้วก็ฉันต้องการแค่นี้แล้วล่ะ ฉันบินแล้วฉันมีความสุขก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด มันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ คอนเซปต์ของผมนะครับ ที่ผมจะฝากกับเพื่อนๆไว้ก็คือ บินแล้วมีความสุขนะครับ เราบินได้แค่เราที่พอบินนะครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันเกินที่เราจะทำได้ เราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเพื่อนๆบางคนที่คิดว่าเราจะไปต่อนะครับ เราก็ต้องมาเก็บ basic หมุนนะครับ บางคนก็บินแค่ hop เดินทาง ฉันพอแค่นี้ ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ฉันไม่ต้องการที่จะมาหงายท้อง ฉันไม่ต้องการมาตีลังกานะครับ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีไม่มีตำรวจมาจับนะครับ หรือว่าไม่มีใครมาว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความพึงพอใจ แต่ถ้าเราคิดจะไปต่อนะครับ เราก็ต้องมาเก็บพื้นฐานนะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนถนัด rudder ซ้าย เราก็ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนยิ่งช้าเท่าไหร่มันก็ยิ่งยากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมาฝึกเก็บ basic พื้นฐานหมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ ก็จะเป็นหมุนเดินทางนะครับ หมุนเดินทางเป็นวงกลม หรือเป็นเลขแปดนะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าผมจะทำเป็นหมุนแบบเป็นวงกลมก่อน หรือว่าเป็นย้ายจุดนะครับ หมุนให้อยู่ตรงนี้ แต่ว่าฮอต้องหมุนต่อเนื่องนะครับ พอหมุนหมุนหมุนแล้วก็อยู่ หมุนหมุนหมุนแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรามีความควบคุมฮอได้มากขึ้นนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะควบคุมฮอโดยที่ฮอมันหมุน หมุนได้ด้วยนะครับ การหมุนเนี่ยมันเอาไปต่อยอดได้นะครับ มันสามารถจะไปต่อยอดเป็นท่า pirouette flip ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือก่อนก่อนที่เราจะทำท่านี้ได้นะครับ เราก็ต้องมาเก็บ basic การหมุนนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นหมุนจำเป็นมาก เราก็ต้องมาเริ่มหมุนช้าๆกันรอบทิศก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็แต่ผมขอฝากข้อคิดไว้อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ เอาที่บินแล้วเรามีความสุขนะครับ ถ้าอันไหนมันฝืน คิดว่าเราจะไม่ไปต่อแล้ว ก็ตรงนั้นก็ไม่มีไม่มีผิดนะครับ เราอาจจะหยุดแค่นี้ อาจจะบินแค่พอเอ่อ hobby เดินทางบินแล้วมีความสุขก็พอแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปต่อก็ได้นะครับ ตรงนี้มันแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ ความสุขของแต่ละคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็อายุเยอะแล้ว หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ จะมา สามดี ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะว่าประสาทมันช้าลงนะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดผมอายุ ห้าสิบ หกสิบ ผมก็บิน สามดี ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าประสาทของผมมันเริ่มช้าลง ก็เป็นไปตามวัยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามาบินฮอแบบนี้นะครับ มันเป็นการฝึกสมองแล้วก็ไม่ทำให้เราเป็นอัลไซเมอร์นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อายุวัยประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ก็จะต้องมาเล่นเพื่อที่จะให้สมองมันได้รับการทำงานนะครับนะครับ ที่คนอ่าแก่ๆนะครับ คนที่อายุเยอะๆ ห้าสิบหกสิบ นี้ที่เขาพูดกันก็คือเอ่อต้องการไปเล่นฮอเพราะว่าไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ที่เขาพูดกันนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริง เพราะคือเป็นการฝึกสมองและฝึกสมาธินะครับ เพราะว่าฮอมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ใช้ว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ฝึกสมองนะครับ ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นได้ถึงแค่ไหนก็แค่นั้นก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงไปตรงไปต่อถึง สามดี ก็ได้นะครับ เอาที่เรานั่น เอาที่เราพอบินได้นะครับ แต่ถ้าใครที่สามารถที่จะไปต่อยอดได้ก็มาฝึกตามที่ผมบอกนะครับ หมุนช้าๆกับรอบทิศวันนี้ก็อ่าก็สิ้นสุดนะครับ ในเรื่องของการแนะนำนะครับ การหมุนช้าๆการรอบทิศนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะผมมาทำเป็นหมุนแบบย้ายจุดนะครับ ซ้ายขวาจะเป็น rudder ซ้ายหรือเดี๋ยวผมจะทำเป็น rudder ซ้ายดีกว่า ถ้าคนที่ทำถ้าคนที่ทำเป็น rudder ขวาก็ทำ rudder ขวาไปนะครับนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ผมก็จะย้ายจุดให้ดู โอเค ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนช่วงนี้ก็ Subscribe นิ่งเหลือเกินนะฮะ ก็อยากมีกำลังใจจากจากจากเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปผมแล้วก็รบกวนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ ช่วงนี้ผมก็ไม่มีงานนะครับ ก็คือผมมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าเพื่อนๆก็อยากให้ผมทำนะครับ ผมก็เลยอ่ะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ถือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ ก็ความมีน้ำใจ ความมีมิตรภาพนะ คือความเสียสละนะครับ หลายๆอย่างที่ผมมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยก็คือ ผมทำแล้วผมมีความสุขนะครับ ผมได้ถ่ายทอด ผมได้มาบอกนะครับ ผมได้มาอธิบายให้กับมือใหม่ๆหลายๆคนที่อยากจะมาเล่นฮอนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะได้กำลังใจจากเพื่อนๆเนาะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆ Subscribe ผมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ายอด Subscribe ก็ไม่ได้อัพขึ้นเลยนะฮะ <laughs> นะครับ ก็อยากมีกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะก็กดให้ผมนิดนึงนะครับ นะครับโอเคแต่ยอดวิวก็ขึ้นอยู่นะนะครับยอดวิวก็ขึ้นอยู่แต่ยอด Subscribe ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ